แจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ เตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เตรียมลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ ปี 65 นี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะโละบัตรเก่าทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เตรียมใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาติดตามความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 65 นะคะ ซึ่งพ่อพี่น้องหลายๆ คนก็อยากจะได้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพราะว่าสิทธิพิเศษคือเยอะมากๆเลย และบุ๋มเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่อยากได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากได้บ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ซึ่งสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ ก็เติมสิทธิพิเศษให้ไม่มีหยุดหย่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมานี้นะคะ ก็หลายคนก็อยากได้เนาะทีนี้ส่วนการลงทะเบียนนั้นนะคะ เราจะไปลงที่ไหนเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนข่าวสาร แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บุ๋มก็เข้าไปนะคะที่เพจสวัสดิการทันข่าวนะคะเขาก็ได้มีการลงเอาไว้นะคะว่าเร่งสรุปรายละเอียดการทำบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ซึ่งกระจายจุดลงทะเบียนนะคะ ทั่วประเทศกว่าหมื่นแห่งนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่นั่นเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คือนำแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่านั้นก็ไม่ต้องเตรียมไปก็ได้ หรืออาจจะเตรียมไปเผื่อก็ได้นะคะ เผื่อเขาเรียกใช้เนาะ ทีนี้สถานที่ลงทะเบียนนะคะ คร่าวๆก็จะมีธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งเป็นธนาคารของทางภาครัฐทั้งหมดนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ และทีนี้ก็จะมีการจ้างงานนะคะของเด็กจบใหม่ เพื่อมาช่วยในการลงทะเบียนให้กับพ่อพี่น้องประชาชนนะคะ ในการอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเนาะโอเคนะคะ แล้วก็ ส่วนสิทธิพิเศษอื่นๆนั้นนะคะที่จะมีการเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะคะก็ต้องรอฟังข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าเขาจะมีการเพิ่มเงินในตรงไหนบ้างนะคะซึ่งคร่าวๆก็น่าจะได้สิทธิ์เดิมอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรูดซื้อสินค้านะคะค่ารถไฟฟ้าค่ารถเดินทางโดยสารต่างๆนะคะค่าก๊าซหุงต้มแล้วก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะคะซึ่ง ทั้งก็จะมีทั้งวงเงินที่กดได้แล้วก็ยังกดไม่ได้เนาะเหมือนเดิมนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะบุ๋มก็จะติดตามข่าวสารมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะว่าเขามีรายละเอียดอย่างไรบ้างเกาะติดสถานการณ์ไว้ดีๆนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะสำหรับใครที่พลาดไปในรอบก่อนๆแล้วนะคะซึ่งสิทธิพิเศษคือเยอะมากๆเลยนะคะเยอะกว่าใครหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ